คุณผู้ชมครับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับผมและทีมงานพิสูจน์ความจริงได้มีโอกาสนะครับไปเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้ที่สูงอายุที่ถูกลูกหลานมาทอดทิ้งไว้อย่างไร้ความเมตตา ผมได้ไปรับตัวมาอุปการะอยู่ในความดูแลของผม ไปชมภาพประทับใจกับช่วงพิสูจน์ชีวิตจริงกันครับ
สนับสนุนโดย AIS Air Asia
กลางปี 2558 คุณยายชรินจุลเกษรวัย 80 ปี ได้รับการช่วยเหลือจากห้องเช่าเล็กๆในชุมชนโรงหมูเขตคลองเตยในสภาพล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วลูกไปไหนหมดอ่ะ
ลูกตายหมด
ลูกตายหมดแล้ว แล้วญาติพี่น้องที่ไหนมีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอยู่กับผมนะ จะได้มีคนดูแลแล้วเนี่ยพื้นกระดานมันแข็งอย่างเงี้ยมันถึงเป็นแผลกดทับรู้ป่ะยาย
คุณยายต้องขาดที่พึ่งในบั้นปลายชีวิตเพราะไม่มีลูกหลานอาศัยเพียงเบี้ยผู้สูงอายุและข้าวปลาอาหารที่เพื่อนบ้านสงสารแบ่งปันให้ในบางมื้อก่อนที่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์จะทราบเรื่องราวนี้และพาคุณยายชรินมาพักฟื้นที่บ้านมุทิตาย่านพุทธมณฑลสาย 2คุณยายชรินเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุที่ไม่มีที่พึ่งพิงในยามชราที่คุณบิณฑ์รับมาดูแลร่วมกับผู้สูงอายุอีกหลายคนซึ่งถูกลูกหลานทอดทิ้งหรือผลักภาระไม่ดูแลท่านในช่วงบั้นปลายชีวิต ในโอกาสปีใหม่ปีนี้คุณบิณฑ์จึงได้นำของขวัญไปเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มผู้สูงอายุที่บ้านมุทิตา
<laughs> ป้าสวัสดีครับ จำได้ใช่ไหม
ได้
จำได้เหรอเป็นไงมั่งอยู่นี่
อยู่ศูนย์นู้นไม่ได้อยู่ศูนย์
หรอแล้วเป็นไงมั่งอ่ะสูตรนู้นก็
ศูนย์นู้นดีฮะ
ดีนะ
เขาก็เอาอกเอาใจเลย
หรอแผลเผลอเป็นไงมั่งดีไหมหายไหน
หายแล้ว
ที่ไปจากนั้นโหย
ป้าสนิทตอนนั้นเป็นแผล
เป็นแผล
จากคลองเตยใช่ไหมครับพี่
ใช่จากที่ไป
อ่า
อุ้มออกมาจากตรงนั้นน่ะที่ว่าไม่มีใครดูแล เอาวันนี้วันปีใหม่ ผมก็เลยมาเยี่ยม
จ้ะ
นะเยี่ยม คุณป้า
ขอให้คุณอายุมั่นขวัญยืนนะ ที่
ป้า
สมความปรารถนา
สุขภาพแข็งแรงนะคุณป้าก็อยู่นี่ไปนะนะป้านะ สู้ๆนะป้านะสู้ๆอยู่ไปผมจะดูแลคุณป้าตั้งแต่จนหมดอายุขัยคุณป้านั่นแหละนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปที่ไหนละ จะดูแลนี้ไปตลอดนะนะโอเคจ้ะป้า สุขภาพแข็งแรงนะป้านะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
จ้า จ้า อ่ะจะไปเตียงนี้หน่อย <laughs> คนนี้นี่เก่าแก่คนนี้เหมือนกับคนแรกเลย นี่ผสมผสมนะ
โอ้ยสบายแน่อยู่ไป
<laughs> คิดถึงไหมคุณยายคิดถึง
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วอ่ะ
คุณบินไหมคิดถึงไหม
คิดถึงอ่ะไม่ค่อยมาไม่ติดใจ
<laughs>
ขอให้สบายโชคดีลูกนะปีมา 59ดีนะทุกคนนะเอาไปโชคไปลาภให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกสาธุ
โอเค จ้าจ้า ไม่คนนี้ จ้าจ้าสาธุสาธุยายวันนี้ปีใหม่นี่อ่ะผมเอาของมาให้นะให้ยายเก็บไว้
ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนทุกคน ไม่มีลูกลำบาก
ไม่เป็นไรนะ
อย่าทิ้งยายนะ
ไม่ทิ้งรับรองอยู่ไว้จนแก่หมดอายุขัยเลยยายผมดูแลเอง
ค่ะค่ะขอ
นะผมดูแลนะ
มีความสุขก็ทุกขอเจริญเจริญนะลูกทุกคนนะ
โอเค จ้ายาย
เออ
โอเค
ดีใจดีใจ
ดีใจมาก
ใจจ้าอ่ะเก็บไว้นะยายนะ
ไม่คิดมากนะนอนสบายๆ
ลงเรือน้อยลอยวน ในระยนหัวละหาน มีทั้งหัวตรงหัวบานดอกใบไว้กาดงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ
จากสภาพที่ไปดูเนี่ยก็คือเหมือนกันเป็นย้อนค่อนข้างที่จะเป็นบ้านแบบสลัมอ่ะ
ฉันยอมรับพอดึกพอดี
แล้วก็อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
แล้วบ้านก็จะผุพัง แล้วก็จะมีช่องไว้สำหรับ ชาวบ้านจะไปทำให้อ่ะ ไว้สำหรับอึกับฉี่
ตาบอดด้วย
ตาไม่เห็นเลยตาบอดคือใช้คำทำอะไรก็ใช้คำผมกลัวว่าวันหนึ่งคำนี้จะตกบ้านลงไปแล้วบ้านสูงด้วย
ครับ อืม อืม
แต่เป็นคนที่อารมณ์ดี
ครับ
ชอบร้องเพลง
ยาย
ไหนยายร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
เพลงโปรดเพลงชอบเพลงไหนครับยาย
เอาเพลงอะไร
อยากฟังเพลงบัวตูมบัวบาน
ลงเรือน้อยลอยวน
ถึงถึง
ใน มีไรชนถวยละหา
ตึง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 
น มีทั้งบัวโตบัวบานดอกไม้ไว้ก้านงามตาเมื่อพัดมาแทนใจ
ตะ ตาดาตาตา
ถึงดอกพอเป็นต้องกิ่งบัว
ตาดาตาตา
ซ่อนตัวละพันความสุขไป
ตาดาตาตา
ในโอกาสปีใหม่ คุณบิณฑ์และ AIS จึงได้นำของขวัญไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้สูงอายุที่บ้านมุทิตา
ผมมีโครงการที่จะปลูกบ้านให้กับผู้ที่ถูกทอดทิ้ง โดยที่ผมจะไปสกรีนแล้วไปดูแลเอามาไว้ที่บ้านที่ผมจะปลูก การมาได้ประมาณสัก20 เตียงนะฮะผมคิดว่าดูแลได้ประมาณนี้เต็มที่20 เตียงก็ค่อยๆว่าใครเสียชีวิตก็โอเคก็จะมีคนแทนเข้ามาใหม่แต่มิได้รับจ้างดูแลไม่ใช่คนละอย่างกันของผมมาดูแลคือทุกอย่างผมดูแลหมดฟรีทุกอย่าง ขอให้เป็นคนที่ถูกทอดทิ้งและไม่มีญาติพี่น้องจริงๆไม่ใช่มีญาติพี่น้องแล้วเอามาทิ้งนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีของสังคมอีกหน่อยก็ทิ้งเดี๋ยวก็บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ก็มาเอามาดูแลผมก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้
โครงการบ้านอุปถัมภ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ เป็นอีกความมุ่งมั่นของคุณบิณฑ์ที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อสังคม และเป็นสะพานบุญส่งต่อธารน้ำใจไปสู่กลุ่มคนผู้ด้อยโอกาสที่รอคอยความช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ
และเช่นเคยนะครับทุกสัปดาห์นะครับผมจะลงพื้นที่ร่วมกันเป็นสะพานบุญนำความช่วยเหลือและเรื่องราวชีวิตที่รอโอกาสจากคนในสังคมมานำเสนอในช่วงพิสูจน์ชีวิตจริง คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าหรือแจ้งข้อมูลให้กับทีมงานของเราได้ที่อีเมลของทางรายการนะครับหรือจะเข้ามาที่ ID Line @bin3sd เราจะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานคัดกรองข้อมูลเพื่อการวางแผนในการช่วยเหลือต่อไป ต้องขอย้ำอีกนิดนะครับว่าอาจจะล่าช้าไปบ้างเพราะว่ามีคนขอความช่วยเหลือมามากมายจริงๆครับ ช่วงหน้ามีความคืบหน้าการรักษาป้าตุ๊กหญิงเท้าช้างชาวจังหวัดสงขลา